ยินดีต้อนรับกลับสู่ Bangkok Battle Tech วันนี้เราจะดำดิฟลึกลึกเข้าไปในหนึ่งในเครื่องบินบริการที่น่าสนใจที่สุดในแอฟริกาในเซาท์เวสต์เอเชียคือ Saab 340AEW และ4 Thailand Airborne Early Warning System สำหรับ Royal Thai Air Force เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินทันสมัยมันคือตาในท้องฟ้าเครื่องบินตัวคูณและเป็นสัญลักษณ์ของวิธีที่เทคโนโลยีทันสมัยสามารถปรับเปลี่ยนความสามารถในการป้องกันของประเทศทั้งหมดได้เริ่มต้นด้วยพื้นหลังเล็กๆ The Saab 340 Began It Life Not As A Military Aircraft But As A Original Airlayer. It Was First i n t r o d u c i n The 1980s Built In Cooperation Between Saab of Sweden And Federal Of The United States. Known For Its Reliability, Efficiency, And Strong Airframe, The Saab 340 Quickly Profits e l f To Be A Versatile Platform Capable Of Adaptation Far Beyond Its Civilian Roots. For Military Designer At Saab. ดิสปรีจ e ิเนลเทอร์โบพร็อพโรไวเดดเดอะเพอร์เฟกต์เบสทูครีเอทเอคอร์สเอฟเฟกทีฟแอร์บอนเออร์ลีวอร์นิงสิสต์เเตมไทยแลนด์บีเคมวันออฟเดอะทรีโอเปอเรเตอร์ออฟเดอะทรับสามร้อยสี่สิบเอเอวูและซีแอนเดอะริสตันเบอร์เคลียเดอะรอยัลไทยแอร์ฟอร์สนิยดเดตแอนเอเดเวนเออร์ลีวอร์นิงสิสต์เเตมที่ว่าอัพเฟอร์เดเบลพรีเลียเบลแอนฟูลลีอินทิเกรตเเตดไวท์อีดัตเทิร์สวิตช์ซับพลายแอสเซทพาร์ติคูลารีเดอะแจ๊สสามสิบเก้ากริปเปนไฟเตอร เดอะซับสามร้อยสี่สิบเอียววูและซีบีเคมเดอะเพอร์เฟกต์ฟิตโซว์ด์เมกดิสแอร์คอร์ฟโซว์สเปเชียลเดอะฮาร์ดออฟเดอะซับสามร้อยสี่สิบเอียววูและซีอีเอสเดอะเอเรียร์ด้าซิสเต็มเม้าท์อินเอดิสตินซิตีบล็องดอร์เซาล์แพร่ง above the フィลเซอร์ลาดเดอะรัเด้าพร้อมไว้สามร้อยหกสิบดีกรีคับเบอร์ชั่นคับเบอร์ออฟดีเทคติงตาเกตหุ่นไรต์ออฟกิโลเมตรอเว่ยเวอร์ตอร์อิสเอนเนมี่แอร์คอร์ฟโล่ฟลายิงครูสมิสิเลส ออสเฟซเวสเซลเดอร์เอเรียริดาแคนทรักเดมในเวลไทม์ฟีดดิ้งคริติคอลอินโฟมชันแบ็กทูคอมมานด์เซนเตอร์แอนด์ไฟต์เตอร์พิลอตส์ดิสทรานส์ฟอร์มเดอะซับสามร้อยสี่สิบเอี๊ยบยูและซีฟรอมเอซิมเพิลแอร์เพลนอินทูเอทรูการเดียนออฟแนชั่นแนลอสเปซบัดเดตเจคชั่นอีสโอลี่ฮาร์ฟเดอะสตอรี่เดอะแอร์กราฟอัลส์โอเวอร์แอสเอคอมมานด์แอนด์คอนโทรลฮาร์ดเดเรคติ้งเฟรนลี่แอซเซสต์ดูริงคอมแบตโอเปอเรชั่นพิเชอร์เอกริเป็นพิ Without an early warning aircraft, that pilot would rely a l only on the onboard radar, which has limited range. But with the Saab 340 AW e and Sea Overhead, the pilot g a i n access to a complete picture of the battle space. Enemy aircraft can be detected long before they become a threat, giving the Royal Thai Air Force a decisive in response time. In air combat, second can make the difference between victory and defeat. แอนทาร์สเอ็กซ์แคร์กีวอลทเดอะซับสามร้อยสี่สิบเอี๊ยบยูและซีโปรไวท์ไทยแลนด์แอคควิซิชันออฟเดอะซับสามร้อยสี่สิบเอี๊ยบยูและซีวอลทส์พาร์ตออฟเอลาร์เกอร์มูดิเนชันแพลนอินเดอะสองพันเอสอะลอนไซด์เดอะเพรสเชสออฟเดอะแจสสามสิบเก้ากริเปนไทยแลนด์โซลทูบิลและอินทิเกรตต์เน็ตเวิร์กออฟเซนเซอร์ไฟเตอร์และคอมมานด์ซิสเต็มเดอะซับสามร้อยสี่สิบเอี๊ยบยูและซีบีเคมเดอะเซนเตอร์พิซซ์ออฟดิสเน็ตเวิร์ แอนเมนเนตทวีตข้ามทั engine, reliable, ้งเกาะของไทยแลนด์และประเทศกว้างขึ้นมีนั่นไทยแลนด์คูดเมนเทนแอร์ซูเปอร์เรตตี้อีเวนต์กับลักเกอร์ออดเวอร์ซารีนั่วเลสท็อปอัพเบลเพอร์ฟอร์แมนส์เดอร์ซับสามร้อยสี่สิบเอี๊ยบบิลยูและซีอีส์ทาวเวอร์บายทูเจเนอเรลล์อิเล็กทริกซีทีเจ็ดเทอร์โบพร็อพเอนจิ้นวิชั่นเอฟฟิเชนต์และรีเลียเบิลอนุโล่งเดอร์แอร์กราฟทูลอยเตอร์ในเดอร์แอร์สำหรับลองดูเรชันวิดเอไทเปียคล์เอนดูเรนต์ อิทแคนปัโตรลาดอาริสบีฟอร์ริเทนนิ่งทูเบดอิทแม็กซิมั่มสปีดอิสราวสี่ร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร/แปร์ออลนอตฟาสต์คอมเพลตูเจตบัสสปีดอิสเอ็นเดอะโกลเฮียเอนดูเรนซ์แอนด์รัดดาร์คัพเวอร์ชั่นอาร์วอตแมทเทอร์โมสแอนด์เดอะซับสามร้อยสี่สิบเอ็กเซลแอดบอร์ดอินไซด์เดอะแอร์กราฟอิสอิควิปเป็ดวิดโอเปอเรเตอร์คอนโซลแวร์มิชชั่นครูสอนาไลซ์รัดดาร์ดัต้าแทร็กตาเกตแอนด์โคอินเนียตมิชชั่น ดีสเวิร์กสเตชันอาร์เดอะเนิร์ฟเซ็นเตอร์ของเดอะมิชชันสตัฟเฟต์บายไฮลี่ทรานส์พิเศษลีฟผู้ Ensure ได้เดอะรัตดาดาต้าอิสเทิร์นอินทูแอชชั่นเนเบิลอินเทลเลเจนต์เดอะเรียลพลังของเดอะซิสเต็มไลน์ใน how เดชอินเทลเจนต์อิสแชร์ดาต้าลิงค์ transmit ข้อมูล directly ทูกริปเปนไฟเตอร์แอนด์กราวคอมมานด์เซ็นเตอร์ creating a fully networked force คริติกไมค์อาร์ได้เดอะซับสามร้อยสี่สิบเอี๊ยบยูและซีเอสลิมิเต็ดบายอิดไซ อันไล่ลักเกอร์แอร์บอนบอนนิงแอร์กราฟซัชเชสเดอร์อเมริกันเอสามเซนทรีหรือเจแปนิชเอเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดเดอร์ซับสามร้อยสี่สิบดีเอสเอแครรี่เอมัสซีครูเอหรือลาดระดับโดมบัดท่าส์เดอร์จีเนียสออฟอิดดีไซน์อิดออฟเฟอร์เอไฮไลท์คาเปเบิลซิสเต็มแอดเอเฟรคชันออฟเดอะคอสต์ฟอร์เอคันทรีไลท์ไทยแลนด์แวร์บัจเจตเอฟฟิเชนซี่แมตเตอร์เดอร์ซับสามร้อยสี่สิบโปรไวต์แม็กซิมั่มคาเปอร์บิลิตี้วิดเวย์ออฟเดอะเอนอมัสไพรท์แท็กออฟวิกเกอร์แพ บิยอนเดอะเทคนิคอลสเปซิฟิเคชันเดอะสตรัทติจิคอิมแพคออฟเดอะซับสามร้อยสี่สิบเออีดับเบิลยูและซีอ่อนไทยแลนด์สเดฟเอนด์โพสท์เจอร์แคนด์นั่นไม่สามารถกล่าวได้ในเอริเจนแวร์แอเรียลทรีดไอเอฟบินิ่งเร็วและแวนเนบล์โอเปอเรตแอดวานซ์ไฟเตอร์เดอะอาบิลิตี้ทูซีเฟิร์ตแอนด์แอคเฟิร์ตให้ไทยแลนด์เอครูเชียลเอเดเวนเทดอีกแอลซ์เอนฮันส์โคออปเปอเรชันวิดออนไลฟอสเซสแอสดาต้าฟรอมเดอะซับสามร้อยสี่สิบแคนด์บีแชร์ดูริงจอยเอ Over the year, Thailand's s f 3 4 0 a e w และ C Fleet has participated in numerous exercise, s both domestic and international. This includes large-scale war game where the aircraft ability to manage and coordinate multiple fighter jet prof invaluable. For the pilots flying Thailand's e r i p p e n t h e s a f 3 4 0 a e w และ C is not just an eye in the sky; it's a lifeline, providing constant updates and warning about threats that would otherwise remain hidden. it's อีกเช่ o ก i น n ่ n มันเป็นสัญ i ักษณ์ส c คัญของระ a บ 340AEW และ4 For Thailand, o perating such an advanced surveillance system places the country among a select group of nations capable of fielding airborne early warning aircraft. It demonstrates not just technical capability but also strategic foresight, r e c o g n i z i n g that information dominance is as critical as firepower in modern warfare. Looking ahead, one might ask วอตส์เน็กซ์ฟอร์ทไทแลนด์แอร์บอนเอรีวอร์นิงคุณภาพบัลลีตี้วายเดอร์ซับสามร้อยสี่สิบเออีดับเบิลยูและซีคอนติเนียลทูเซิร์ฟเอฟเฟกติฟต์บลีเทคโนโลยีอีสต์อเวลเวอร์แอดวานซิงลักเกอร์แอนด์มอลคุณภาพบัลล์ฟอร์มเอ็กซิสบัดฟอร์นาวเดอร์ซับสามร้อยสี่สิบรีเมนเดอร์เพอร์เฟกต์บาลานซ์ออฟค่าส์คุณภาพบัลลีตี้แอนด์อินเตกรชันวิดเอ็กซิสติ้งซิสเต็มแอสเดอร์รอยัลไทยแอร์ฟอร์สคอนติเนียลทูโมเดิร์นไน It's possible that upgrade to radar and communication system will give the s a a b 3 4 0 relevant w e l l into the future to wrap up the s a a b 3 4 0 a EW และ CIS m o r e t h a n j u s t a n aircraft. It is the nerve center of Thailand's air defense network, a symbol of smart investment in military capability and a vital guardian of the nation's key. By combining advanced Swedish engineering with Thailand's strategic vision. This aircraft has become one of the most important assets in the Royal Thai Air Force arsenal. This has been Bangkok BattleTech, bringing you a closer look at Thailand's airborne early warning system. If you enjoy this deep dive into the Saab 340 aew us see, stay tough for more review and exploration of cutting-edge military technology from around the world. Don't forget to subscribe and join us as we continue to explore the machines that shape the future of defense.